ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมรู้จักต้นอีเหนียวไหมครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าต้นอีเหนียวนะครับ เขาสามารถขึ้นได้ทั่วไปในช่วงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าอีเหนียวที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมเขามีประโยชน์และสรรพคุณนะครับ ประโยชน์และสรรพคุณของเขาก็ช่วยบำรุงโลหิตนะครับบำรุงกำลัง แก้ปวดศีรษะตัวร้อนลดความดันโลหิตนะครับหรือจะใช้ลดไขมันในเลือดนะครับ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับท่านผู้ชม และเท่านั้นยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมยังแก้ลำไส้อักเสบนะครับ หรือจะขับพยาธินะครับท่านผู้ชมแก้บวมช้ำฟกช้ำนะครับแก้โรคผิวหนังกากเกลื่อนนะครับเนี่ยนะครับ สรรพคุณดีๆของต้นอีเหนียวนะครับ ท่านผู้ชมเคยเจอและเห็นที่ไหนหรือเปล่าครับ ก็ลองเก็บไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับสมุนไพรดีๆของเรานะครับ สมุนไพรของเรานะครับท่านผู้ชมมีอยู่รอบตัวนะครับ เพียงแต่ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้จักต้น